สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกนะครับพี่มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ แปดสิบเก้า สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ วันนี้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว พระบ้านๆในราคาหลักร้อยพี่ วันนี้บอกได้เลยนะพี่กระซิบเบาๆว่า ราคาเนี่ย ไม่เกินห้าร้อยไม่เกินห้าร้อยแทบทุกไม่เกินห้าร้อยแล้วพี่เอ้าพี่เตรียมไว้เลยไม่เกินพี่มีแบงค์ห้าร้อยสามารถซื้อได้หนึ่งหนึ่งองค์ โดยประมาณนะพี่เนาะเอ้าวันนี้พี่ลองดู ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ดูให้ชอบเลยพี่ดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องนะครับพี่เอ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้ครับพี่ถ้าใจร้อนนะพี่โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้าและพี่สำหรับลูกค้าใหม่นะพี่พี่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่เนาะเอาให้ชอบเอาให้ใช่นะพี่นะแล้วรีบทักทายน้องมาครับเอาแล้วเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเอ้ยอย่าลืมพี่อย่าลืม ก่อนจะเริ่มต้นรายการแรกก่อนจะเริ่มต้นรายการแรกน้องกราบขอพี่ๆหน่อย น้องกราบขอพี่ๆหน่อยขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องครับพี่นี่เอาเริ่มต้นรายการแรกชุดข้างบนนะพี่จะเป็นพระชุดเล็กเล็กๆน่ารัก ให้เด็กใช้ให้ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายที่ชอบเอ่ออย่างผมเนี่ยไม่ชอบใส่พระองค์ใหญ่ชอบใส่พระเล็กๆได้เลยครับพี่เอ้าลองดูนะครับพี่นะเอาอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญพระไพลีพินาศวัดบวรสองสี่เก้าห้าลงยาสีเหลืองสวยๆลงยาสีเหลืองสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่ลองดูครับพี่นี่สองสี่เก้าห้าอ่ะหึงพี่ลองดูครับพระเล็กๆน่ารักดีพี่อ่ะลองดูนะพี่ลองดูรายละเอียดแบบนี้ อ่า ลงยาสีเหลืองพระไพลีพินาศลงยาสีเหลืองอย่างนี้ครับพี่เนื้อเหมือนจะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาสีเหลืองนะครับหรือเนื้อเงินเนี่ยพี่เอาลองดูแล้วกันนะผมไม่ค่อยกล้าหรอกว่าไปตีเนื้อเงินนะพี่ลองตีว่าเป็นเนื้ออัปปาก้าไปก่อนแล้วกันเนาะเป็นอัปปาก้าลงเงินเอ้ยลงยาสีหรือสีเหลืองนะพี่นะ ตีเป็นอัปปาก้าให้พี่ไปก่อนถ้าเป็นเนื้อเงินพี่ก็ถือว่าแจ็คพอตแตกโชคดีไปเลยครับพี่อ่ะลองดูนะพี่นะสองสี่เก้าห้าแบบนี้ผมตีเป็นอัปปาก้าพอครับพี่ลองดูนะพี่นะพระเล็กๆเนี่ยพี่ดูรายละเอียดยังดูคมชัดเจนดีครับพี่คมๆชัดๆครับพี่สองสี่เก้าห้าชัดเจนครับพี่ ลองดูนะพี่นะลองดูนะพี่เนี่ยโอ้โหลงยาสีเหลืองสวยงามจริงๆครับพี่ลงยาสีเหลืองสวยงามจริงๆครับพี่เหรียญพระไพลีพินาศวัดบวรสองสี่เก้าห้าอย่างเงี้ยพี่เอาเลยห้าร้อยบาท บอกได้เลยว่าวันนี้ หนึ่งองค์เนี่ยพี่ตอนหนึ่งองค์เนี่ยมีใบใบม่วงใบเดียวพอมีใบม่วงใบเดียวพออ้าวลองดูครับพี่รายการต่อมาพระปิดตาหลวงปู่สุข เนื้อชินตะกั่วแบบนี้โอ้โหพระเล็กๆน่ารักดีพี่พระเล็กๆน่ารักดีพี่ลองดูเนี่ยเลี่ยมเก่าๆคลาสสิกวินเทจวินเทจสุดๆครับพี่เนี่ยพระปิดตาหลวงปู่สุขนะพี่นะเนื้อตะกั่วแบบนี้ชินตะกั่วแบบนี้พี่ลองดูโอ้โหพี่ลองดูอย่างเงี้ย พี่ๆชอบไหมครับพี่ๆชอบไหมครับเนี่ยพี่ลองดูนะพระปิดตาหลวงปู่สุข อย่างนี้ครับพี่เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะเนื้อชินตะกั่วแบบนี้พี่ลองดูนี้ด้านหลังนี้โอ้โหไม่มีรอยจานนะพี่ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีรอยจานตอนแรกมองไม่เห็นลงกล้องมีแสงดีๆเอาเห็นรอยจานด้วยมีรอยจานชัดเจนครับพี่อย่างนี้มีรอยจานชัดเจนเลยครับพี่เลี่ยมคลาสสิกอย่างนี้เลยพี่เอาสี่ร้อยบาทโอ้โหราคาโดนใจพี่ๆไหมครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้าลองดูนะพี่นะรายการต่อมาเลยเอาอันเนี้ยผมไม่บอกเลยเลยว่า อันนี้ยอมรับมอบเลยพี่มอบเลยไม่ทราบที่ มอบเลยว่าไม่ทราบที่พี่ๆพร้อมหรือยังที่จะกินตับกินไตน้องนะครับพี่นะลองดูเลยพี่ถ้าพี่ๆทราบจัดไปเลยน้องแบ่งปันไม่แพงนะพี่เป็นพระเนื้อผงพระเนื้อดินประมาณนั้นนะพี่เนาะโซนนั้นเลยพี่เลี่ยมเรียบร้อยเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่ขึ้นคอได้เลยนะครับเนี่ยเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่นะนี่พี่ลองดูเนี่ยพี่ลองดูพระเนื้อผงเนื้อดินประมาณเนี้ยพี่เนื้อผงเนื้อดินประมาณนี้พี่เนี่ยอืมดูอ่ะเก่าๆดีพี่พระเนื้อโซนเนื้อเก่าๆดีครับพี่เนี่ยเนื้อเก่าๆเนื้อผงเก่าๆอย่างเงี้ยพี่เนื้อผงเก่าๆแบบนี้พี่แต่มันไม่ไม่มั่นใจนะเป็นเหมือนเออพระอะไรอะพระพุทธ ซุ้มอะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจจริงๆอันนี้ไม่ทราบ ไม่ทราบยอมมอบเลยพี่ไม่ทราบยอมมอบเลยพี่ให้ทางพี่ๆดีกว่าเนาะแบ่งทางพี่ๆดีกว่า พี่ๆท่านใดทราบจัดไปเลยอย่างเงี้ยครับพี่มอบตัวเลยเอาสามร้อยบาทโอ้โห มอบตัวเอาสามร้อยบาทพอพี่ ยอมเลยยอมจริงๆอันนี้ไม่รู้ที่นะพี่เนาะเอารายการต่อมาพี่เนี่ยพี่กุวัดพับกุวัดพับตุ๊กตาตุ๊กตากุวัดพับแบบนี้ครับพี่ลองดูนะเนี่ยผมนานๆจะเจอทีนะพี่เนาะนานๆจะเจอทีพี่เนี่ยตุ๊กตาพระผงตุ๊กตากุวัดพับแบบนี้พี่ลองดูครับนี่ พี่ๆลองดูอย่างเงี้ยพี่พี่ชอบไหมครับเนี่ยพี่เนี่ยอ่าเนื้อโซนแบบนี้นะขาวๆเนื้อโซนขาวๆอย่างเงี้ยพี่พี่ชอบไหมครับอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับ นี่ครับพี่เนี่ย เออพี่ลองดูเลยครับพี่ลองดูเลยอย่างเงี้ย อืมอ่าลองดูพี่ลองดูนะครับเนื้อขาวๆอย่างเงี้ยพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไปสี่ร้อยบาท อืมดูครับพี่ บอกแล้ว วันนี้พี่ ถ้าพี่ต้องการหนึ่งองค์เนี่ยพี่มีใบใบม่วงใบเดียวนะพี่พี่มีใบม่วงใบเดียวได้แล้วได้เป็นเจ้าของแล้วพี่ทุกรายการเราบอกเลยว่า ราคาแบ่งปันเบาๆจริงๆครับพี่เอารายการต่อมาเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะพี่เนาะประภามณฑลหลังเรียบแบบนี้พี่เป็นพระหล่อนะเป็นพระหล่อนะพี่นะนี่พี่ลองดูครับเนี่ยเนื้อหาแบบนี้พี่ เนื้อหาแบบนี้ผมได้มาบ้านๆเลยพี่เนี่ย ได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ย ได้มาบ้านๆแบบนี้เลย ผิวหิ่งๆผิวแบบเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยมีฝุ่นมีอะไรเกาะนะพี่นะ ข้างในเนี่ยมีฝุ่นมีอะไรเกาะอยู่เลยครับพี่เนี่ยลองดูครับพี่ลองดูครับพี่เนี่ย นี่อย่างนี้ด้านหลังล่ะด้านหลังนี่พี่ดู อ่ะ เนี่ยครับพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เลี่ยมเก็บขอบเรียบร้อยเลี่ยมเก็บขอบเรียบร้อยครับพี่เอ้าลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ย อย่างเนี้ยครับพี่เอาสามร้อยบาทวิ บอกผิดหรือเปล่าเอาถูกแล้วสามร้อยบาทไม่น่าเชื่อ วิตายไว้กรีดสามร้อยบาทไม่น่าเชื่อครับพี่บอกแล้วครับพี่วันนี้วันเสาร์ศุกร์หันเอ้ยเสาร์หันษานะพี่เอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่เอามาแบ่งปันจริงๆราคานะพี่ แบงค์แบงค์แดงก็ไม่กี่ใบอะแบงค์แดงไม่เกินห้าใบอะพี่ได้เป็นเจ้าของแล้วถ้าแบงค์ม่วงก็ใบเดียวอ้าวมันก็เท่ากันไหมล่ะ <laughs> ลองดูนะพี่นะยามเย็นๆพี่สบายอารมณ์นะพี่เนาะอ่าสบายอารมณ์พักผ่อนแล้วพี่พรุ่งนี้พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้วันพักผ่อนแล้วครับพี่ เต่าหลวงพ่อเงินเต่าหลวงพ่อเงินพี่ดูการเลี่ยมเนี่ยโบราณแท้ การเลี่ยมเนี่ยพี่ดูโอ้โหแบบเขาเรียกอะไรนะเทคเทคนิคขั้นแบบเทคนิคบ้านๆนะพี่ นี่เลยอย่างนี้ครับพี่เนี่ยเต่าหลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ลองดูครับนี่พี่ลองดูเนื้อหานะเนื้อหาองค์นี้ไม่ขี้เหร่นะพี่นะนี่ลองดูครับพี่นี่ เนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้พี่อืมดูผิวพรรณแบบนี้ดูพี่พี่ชอบไหมครับผิวพรรณแบบนี้พี่พี่ชอบไหมครับเนี่ยอืมลองดูครับพี่เอ้าอย่างนี้พี่ลองดูนี่โอ้โหดู เนี่ยพี่เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาโอเคอยู่นะพี่นะพี่ลองดูเลยเนี่ยพี่เขียวอมเหลืองเนาะพี่เนาะมีสาแดงๆนะพี่นะเขียวอมเหลืองมีสาแดงๆอย่างนี้ครับพี่จับเลี่ยมเลยพี่เขาน่าจะโดนเหงื่อมาบ้างนะพี่เนาะเพราะว่าเปิดหน้าเปิดหลังเนี่ยโดนโอกาสโดนเหงื่อเยอะเลยพี่เนี่ยเนี่ยดูครับพี่มีเหมือนเขียวๆนะพี่นะเหมือนแบบเขาเรียกว่าสนิมเขียวขึ้นใช่ไหมพี่เนี่ยในซอกนะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินครับพี่บอกเลยว่า พี่ได้ยินราคาแล้วจะสะดุ้งเลยสามร้อยบาท บอกแล้ววันเสาร์ยามเย็นเอามาแบ่งปันสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอารายการต่อมา ชินราชใบเสมาชินราชใบเสมาอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยอือดูเนี่ยชินตะกั่วเงี้ยพี่ชินตะกั่วแบบเนี้ยครับพี่ลองดูนะพี่นะ เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูแบบไวๆเลยไวๆเลยวันเสาร์วันนี้พี่ๆบอกจะพักแล้วคืนนี้มีบอลด้วย คืนนี้มีบอลด้วยหลังจากเบรกทีมชาติมาวันนี้มีบอลด้วยอยากไปดูบอลแล้วนี่อย่าใจเย็นนะพี่นะดูน้องแป๊บหนึ่งดูน้องแป๊บหนึ่งครับพี่เนี่ยอ่าลองดูนะพี่นะเนี่ยพี่ชินราชใบเสมานะพี่นะอย่างเงี้ยพี่เออน้องไม่ทราบนะว่ากุไหนนะพี่เนาะแต่ว่าแหม คลาสสิกดีพี่ คลาสสิกดีพี่เนี่ยลองดูครับพี่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เอ้าไม่มั่นใจว่าใช่สนิมแดงหรือเปล่าแต่รู้ว่าเป็นชินตะกั่วละอย่างแรกเอาไปก่อน พี่ๆไปตีกันต่อเอานะพี่เนาะอย่างเงี้ย น้องยังเป็นนักศึกษาอยู่ยังเป็นนักศึกษาเรื่องการดูพระกุอยู่พี่ อย่างนี้นะพี่นะ พี่ๆลองดูเลยครับ แต่ว่าเห็นแล้วชอบ เห็นแล้วชอบเลยเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ชินราชใบเสมาอย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท อือหือสี่ร้อยบาทบอกแล้ววันนี้พี่ ใครไม่มาดูนะพลาดเลยล่ะ ราคาเบาเบาราคาเบาเบา เอาลองดูนะพี่เนาะ อย่างนี้ครับพี่เฮ้ย เอ่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม พี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้ แต่ว่าองค์เนี้ยผมจะบอกว่าสีเนี้ยก็อาจจะสะท้อนนิดนึงนะพี่เนาะ ไม่รู้เป็นไรโลหะสีเนี้ยเวลาสะท้อนกับไฟนะพี่มันจะขึ้นวาวใช่พี่ลองเผื่อไว้สักนิดนึงนะพี่นะ ลองลดแสงหน้าจอลงนิดนึงพี่ อย่างเงี้ยครับพี่ เพราะว่าสีทองสีเหลืองนะครับพี่เวลาโดนไฟแล้วเขาจะสุกนะพี่นะ เวลาโดนแสงไฟที่ไม่ใช่แสงธรรมชาติจะสีจะสุกขึ้นมาทันทีเลยครับพี่ เนี่ยลองดูนะพี่นะ ตัวจริงสีจะไม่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 เข้มเท่านะพี่นะ ตัวจริงเนี่ยพี่สีจะไม่เข้มเท่าอ่ะเนี่ยสีจะประมาณอย่างเงี้ยพี่เนี่ยเนี่ยเวลาลงกล้องเราจะเห็นว่าเป็นสีออกธรรมชาติแบบนี้ครับพี่ แต่พี่ลองดูเนื้อหานะ เดี๋ยวพี่ลองดูเนื้อหานะดูรอยย่นย่น นี่ครับพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ดูอ่าธรรมชาติของพระหล่อโบราณเลยพี่เนี่ยพี่เนื้อแบบไม่เต็มจะออกย่นย่นเป็นคลื่นๆอย่างนี้ครับพี่นี่ ลองดูนะพี่นะลองดูนะครับพี่นี่อืดู อย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยเอาไม่รู้น้องหมุนให้ดูหนึ่งรอบแล้วหรือยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยลงโชว์ตัวอีกทีครับพี่นี่ อย่างเงี้ยครับพี่ดู เนี่ยเนื้อหาโลหะประมาณนี้พี่เนื้อหาโลหะประมาณนี้พี่เนี่ย อ่ะลองดูนะพี่นะลองดูนะครับพี่เนี่ยเนื้อหาโลหะประมาณนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เรารอยตัดตะไบใต้ฐานแบบนี้ครับพี่รอยตัดตะไบใต้ฐานแบบนี้แล้วพี่ๆบอกได้เลยว่าวันนี้มีแบ่งปันองค์เดียว วันนี้มีมาแบ่งปันแค่องค์เดียวนะพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ยพี่เอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่มีองค์เดียวพี่ๆจัดไปเลยถ้าชอบจัดไปนะพี่นะรายการต่อมาเหรียญครูบาศรีวิชัยนะพี่เนาะพระครูบาเจ้าศรีวิชัยสองห้าไอ้สองสี่แปดสองนะพี่นะนี่อย่างเงี้ยพี่เหรียญสวยๆเหรียญสวยๆอย่างงี้ครับพี่เนี่ยอือหือห่วงเชื่อมนะพี่นะ ห่วงเชื่อมก็คาดว่าน่าจะเป็นข้างกระบอกนะพี่นะแต่ว่าพอดีเขาเลี่ยมเก็บไว้น้องก็เลยไม่เห็นนะพี่นะเนี่ยพี่ลองดูหน้าตาหน้าตาหลวงปู่ครูบาคมคมหน้าตาครูบาคมคมรายละเอียดคมคมชัดๆครับพี่นิ้วจีวรคมคมเลยครับพี่เนี่ยดูนิ้วมือมีประคำนะพี่น้องโอ้โหเม็ดประคำยังคมชัดเลยครับพี่นี่เม็ดประคำยังคมชัดเลยครับพี่นิ้วจีวรนะพี่ดูอ่าคมชัดดีครับพี่ตัวหนังสือพี่ไม่ต้องห่วงเลยครูบาเจ้าศรีวิชัยคมชัดมาก คมคมชัดๆดูพี่ดูตัวยันคมคมนะพี่เนาะอ่าตัวยันคมคมโหพี่ดูนี่ตัวยันตัวเนี้ยเล็กนะพี่นะตัวหนังสือเขาจะเล็กนะพี่นะแต่ดูคมชัดดีครับพี่คมคมชัดๆดีครับพี่เนี่ยพี่ดูเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยแบบนี้เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่เอ้าผ่านไปแล้วสองแถวนะพี่นะอ้าวถ้าสามแถวผ่านมาล่ะเอ้าไม่ใช่สิสองแถวผ่านมาก็ถูกแล้วนี่อ้าวลองดูพี่พี่บอกมุกอะไรของเองเนี่ย ปวดหัวเอ้าลองดูพี่พระผงพิมพ์แหวกม่านนะพี่เนาะพระผงน้ำมันพิมพ์แหวกม่านน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะผมก็ไม่มั่นใจแต่ตรงเนี้ยเจ้าของเดิมเขาบอกว่าหลวงพ่อกวยแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ด้านหลังเนี่ยเขาเนี่ยเบลอไปหมดเลยพี่เพราะว่าเออน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะผงนะพี่เนาะด้วยเนี่ยผงเนี่ยเขาอาจจะมี ติดเข้าไปที่เนี่ยพลาสติกนะพี่เนาะมันทำให้มองไม่เห็นเลยแต่เขาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาบอกหลวงพ่อกวยแต่ว่าพระพิมพ์เนี้ยผมก็ตีว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูพระผงน้ำมันแบบนี้ พระผงน้ำมันแบบนี้ นี่พี่ พระผงน้ำมันแบบนี้พี่พิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยแบบนี้พี่เอาตีเป็นหลวงพ่อกวยแล้วกันเนาะพี่เนาะเจ้าของเดิมเขาก็บอกหลวงพ่อกวยผมก็อยากได้ดูด้วยตาตัวเองผมก็พยายามส่องแล้วก็ไม่เห็นครับพี่เอาลองดูนะพี่นะนี่ เนี่ยด้านหลังเหมือนจะมีเอ่อหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อกวยนั่งอยู่นะพี่เนาะเนี่ยเนี่ยจริงๆผมก็ว่าหลวงพ่อกวยนะใช่ไหมพี่กอไก่วอแหวนยอยักษ์ประมาณนั้นนะพี่ผมตีเป็นหลวงพ่อกวยแล้วกันเพราะว่าพิมพ์แหวกม่านอย่างเงี้ยก็เป็นหลวงพ่อกวยก็ชัดเจนเลยครับพี่เนี่ยพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่พระผงพิมพ์พระพระพระผงน้ำมันพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่น้องแบ่งไปเลย น้องแบ่งไปเลยเอาสี่ร้อยบาทอือหือสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยเนี่ยพี่เพราะว่าเนี่ยผมได้มาคู่กันเลยพี่บ้านเนี้ยคู่กันเลยเนี่ยก็เลยว่าน่าน่าจะใช่แหละเขาบอกว่าพี่ชอบพี่ศรัทธาหลวงพ่อกวยมากนี่เลยเก็บหลวงพ่อกวยไว้นะครับพี่เนาะอันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะพี่เนาะด้านหลังเนี่ยพี่หนุมานเชิญธงแบบนี้ แบบเดียวกับเหรียญสองอะไรนะสองสองห้าสองหนึ่งนะพี่เนาะหลังหนุมานอย่างนี้นะพี่เนี่ยพี่ลองดูนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยแบบนี้ครับพี่ดูโอ้โหดูพี่ดูสีคมๆนะพี่นะเม็ดสีคมๆพี่ดูตัวยันคมชัดครับพี่ตัวยันคมชัดนะพี่เนาะอ้าวลองดูพี่เนี่ยโอ้โหเม็ดสีคมๆพี่เนี่ยตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อกวยชุตินทโลชัดเจนครับพี่ด้านหลังยันหนุมานเนี่ยพี่อย่างนี้เลยโอ้โหปิดฝาด้วยทองเหลือง อย่างนี้ครับพี่เนี่ยวัดโคสิตารามแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่โหดูพี่ดูหนุมานคมชัดลึกดีพี่คมชัดดีครับพี่นี่คมคมชัดๆครับพี่นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท อือหือล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยเอาสี่ร้อยบาทรายการต่อมาพี่พี่ พี่พี่ลองดูครับ นี่ นาคปก นาคปกกุวัดท้ายตลาดมีตลับหนึ่งใบแต่แม่ตลับเขาไม่ดีนะพี่เนาะตลับเขาไม่ค่อยดีนะพี่ตลับเขาไม่ค่อยดีบอกตามตรงเลยนะเนี่ย ตลับเขาจะอ้านะพี่ต้องที่จริงต้องผมว่าต้องไปเคลียร์ยางเนี่ยยางเขาน่าจะค้ำเนาะต้องไปตัดยางใหม่ผมว่ายางเขาน่าจะค้ำเอาแต่ไม่เป็นไรพี่ลองดูนะ อย่างเงี้ยครับพี่ พระนาคปกเนี่ยพี่กุท้ายตลาดอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับพี่นี่นี่ เนี่ยพี่พี่ลองดูอย่างเงี้ยโอ้โหดูเนื้อหาเงี้ยพี่พี่ชอบไหมครับเนี่ยพี่พระอย่างงี้พี่ดูเนี่ยคาบกุใช่ไหมพี่คาบกุขึ้นอย่างเงี้ยพี่ นี่ นี่พี่ลองดูครับพี่ลองดูนะครับอย่างนี้ อ้าวลองดูพี่กุท้ายตลาดพระนาคปกกุท้ายตลาดแบบนี้พี่เอาลองดูนะพี่นะเนี่ยด้านหลังอย่างนี้ด้านหลังอย่างนี้เอา พี่พี่ลองดูนะครับพี่พี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่ชอบไหมเอ่ยโดนใจพี่พี่ไหมครับ อย่างนี้นะพี่พระนาคปกกุวัดท้ายตลาดอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาทมีตลับหนึ่งใบนะตลับเก่าๆหนึ่งใบแถมให้ไปเลยพี่เอาสี่ร้อยบาทพอ แถมให้เธอด้วย เอารายการต่อมาพระศิวลี พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอย่างนี้ครับพี่โอ้โหพี่ลองดูนะหลังยันตีนะพี่นะหลังยันตีสวยๆอย่างนี้พี่มีตลับมีตลับมีกรอบมีกรอบเหมือนกรอบสแตนเลสนะพี่เนี่ยที่จริงนะผมว่าที่จริงเช็ดได้นะเช็ดแล้วมันจะสวยนะเอออาจจะต้องเช็ดนิดๆนะพี่เนาะเอาไปเช็ดนิดๆนะพี่อ่าอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะเอาเช็ดเนี่ยเงาขึ้นมาเลยนะพี่นะเนี่ยลองดูพี่ลองอ่าถ้าพี่เอาไปลองไปเช็ดดูพี่ผมไม่อยากนะให้มันเดิมๆมาอย่างเงี้ยดีแล้วพี่ให้มันเดิมๆมาอย่างเงี้ยดีแล้วครับพี่เอาลองดูนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่พระศิวลีอย่างเงี้ยแหมบอกเลยว่าวันเนี้ยอิจฉาจังเลยพี่ๆที่เข้ามารับชมเนี่ยแหมเสียดายแทนนะพี่เนาะถ้าพี่ๆไม่ได้เข้ามารับชมเนี่ยมารับชมย้อนหลังเนี่ยพี่ถ้าไม่ทันนะโอ้โหต้องเสียดายจริงๆพี่น่าเสียดายจริงๆครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่พระศิวลีเนื้อเก่าๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่พระศิวลีเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเนี่ยพี่ลองดูครับเนี่ยอ่าดูครับพี่ดูเอาลองดูนะอย่างนี้พี่เนี่ยหลังยันเนี่ยพี่ดูคมชัดดีครับพี่คมคมชัดๆดีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลังยันตรีอย่างนี้หลังยันตรีแบบนี้ครับพี่เนี่ยอ้าวลองดูเลยพี่ลองดูเลยนะครับพี่เนี่ยเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยเรียบกรอบมาให้เรียบร้อยอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทพระศิวลีเอาสี่ร้อยครับพี่เอ้ารายการต่อมาครับพี่เหลือสี่องค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะสี่องค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะพี่นะพี่ๆตัดสินใจแล้วรีบทักทายเข้ามาได้เลยนะพี่นี่รายการต่อมาพระสังกัจจายพระสังกัจจายแบบนี้พี่เนี่ยได้มาเก่าๆบ้านๆอย่างนี้เลยพี่เป็นพระหล่อเลยพี่เป็นพระหล่อเลยพี่สังกัจจายพระหล่อแบบนี้นะพี่นะพระหล่อสังกัจจายแบบนี้นี่ลองดูนะพี่นะลองดูนะพี่นะนี่นี่พี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยพระหล่ออย่างนี้พระหล่อแบบนี้นี่พี่ลองดูนะไม่รู้เห็นหน้าแบบเขาแหงนขึ้นไปนะพี่เนาะเขาแหงนขึ้นไปแต่ผมลงกล้องให้ไม่เห็นพี่พระสังกัจจายแบบนี้พี่เป็นพระหล่อโบราณนะพี่เนี่ยลองดูดูมีน้ำหนักน้ำหนักมากเลยพี่เนี่ยพระหล่อหนักมากเลยพี่นี่ลองดูนะพี่นะเนี่ยแบบหล่อโบราณแบบเนี้ยพี่ๆท่านท่านใดที่ชอบสไตล์การหล่อโบราณเนี่ยพี่ลองเอาไปดูครับพี่ไปศึกษาได้พี่เนี่ยพระหล่อโบราณแบบนี้นะพี่เนาะพระหล่อโบราณแบบนี้พี่ดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนี่ยเนื้อหาแบบนี้โอ้โหดูอย่างเงี้ยพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะเอาไม่แพงพี่เอาไม่แพงเพราะผมจะบอกเลยว่าไม่รู้ที่เนาะเห็นว่าเออโลหะเก่าดีพี่เอาสามร้อยบาทพระหล่อโบราณแบบนี้เอาสามร้อยบาทรายการต่อมาครับพี่พระกริ่งพระกริ่งหลวงพ่อกวยพระกริ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลอย่างนี้ครับพี่เนี่ยพระกริ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่ลองดูแบบนี้พี่ลองดูแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพระกริ่งแบบนี้เนี่ยพี่พระกริ่งหลวงพ่อกวยนะพี่นะเดี๋ยวนะเอาให้ใกล้ๆก่อนปึ๊บนี่ อ่ะชัดเจนดีไหมครับพี่นี่หน้าตาคมชัดครับพี่ดูพระศกเม็ดพระศกแหมสวยๆเลยพี่เม็ดพระศกสวยๆดูพี่ดูนี่จีวรนี้แหมดูถือกิ่งเดี๋ยว อุดกิ่งไหมอุดอุดนะอุดนะเขย่าดังไหม เออเขย่าดัง เอ้ยเหมือนตอนเอามามันไม่ดังนะ ดังอยู่พี่ดังอยู่ อ๋อเหมือนตอนเอามาเหมือนผมไม่ได้เขย่าหรือเปล่า เออไม่ได้ยินนะ เนี่ยพี่อย่างนี้ครับพี่เนี่ยพระกริ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลพี่กิ่งดังนะพี่ดูรายละเอียดแม่ดูงานอย่างนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่ดูเนี่ยงานสวยนะพี่นะงานปานีตเลยพี่เนี่ยหลวงเอ่อพระกริ่งเนี่ยพี่รุ่นหนึ่ง หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามแบบนี้อุดกริ่งต่อโค้ดอุอย่างนี้อือหือ มีกริ่ง แหมพี่ๆได้ยินไหมครับโอ้ดังนะแสดงว่าวันนั้นผมเขย่าแล้วผมไม่ค่อยได้ยินนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท พระกริ่งหลวงพ่อกวยเอาสี่ร้อยบาทกริ่งดังฟังชัดดีครับพี่รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลังยันตรีแบบนี้หลังยันตรีแบบนี้เดี๋ยวพี่ลองดูนะครับหลวงปู่โต๊ะ เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะหลังยันตรีพี่ตัวตัวดูตัวยันคมคมใบหน้าหลวงหลวงปู่คมคมชัดๆครับพี่ดูนิ้วจีวรคมชัดดีพี่ดูตัวหนังสือโต๊ะเนี่ยโอ้โหชัดเจนครับพี่ชัดเจนดีนะพี่เนาะดูวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้ครับพี่วัดประดู่ฉิมพีแบบนี้ครับพี่นี่ อ่าลองดูนะครับพี่นี่ พระครูวิริ ยะกิติ วัดประดู่ฉิมพีอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับพี่เนาะ นี่เลยพี่ดูยันคมๆไหม เนี่ยพี่ตัวยันคมๆพี่ตัวยันนี่คมชัดพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ตัวยันคมๆชัดๆครับพี่ลองดูนะอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญ หลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยพี่นี่เสมาหลวงปู่โต๊ะหลังยันตรีแบบนี้ครับพี่เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นรายการสุดท้ายของวันนี้คลิป อี พี แปดสิบเก้า ได้มาถึงแล้ว พี่ๆท่านใดถามหาอยู่วันนี้น้องเจอเจอแล้วเลยรีบเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับพระกริ่งคลองตะเคียน นะพี่เนาะหรือว่าพระเออเขาเรียกว่านะพระคลองตะเคียนนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะเนี่ยอย่างนี้ครับพี่นี่ อ่าดูพี่ดูคลาสสิกดีพี่อย่างเงี้ยคลาสสิกดีครับพี่ อย่างนี้เลยคลองตะเคียนนี่ใช่ไหมเขาเรียกกิ่งคลองตะเคียนใช่ไหมพี่เออ น้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เขามีช่วงหนึ่งดังมากๆน้องเพิ่งจะเริ่มเข้ามาศึกษาหรือเปล่าอาจจะยังไม่ค่อยแม่นนะพี่นะลองดูพี่ลองดูเนี้ยพระกริ่งคลองตะเคียน เนี่ยพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ย พี่ๆท่านใดวันนั้นมีพี่ท่านใดถามหานี่แหละผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวพี่ลองดูเนี่ยพี่ดู อ่าอย่างนี้พี่นะอย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่นี่ลองดูนะพี่นะ นี่เนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้ นี่เลยพี่ กิ่งของตะเคียนแบบนี้สวยๆดีพี่สวยๆดีนะพี่นะพี่ๆท่านใดตามหาอยู่ จัดไปเลยพี่จัดไปเลยครับพี่เนี่ยอ่าลองดูนะพี่นะลองดูนะครับอย่างนี้อย่างเงี้ยครับพี่เอาไปเลยสามร้อยบาท สามร้อย บาท อ้าววันนี้นำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ อี พี แปดสิบเก้าเนี่ยนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้ว พี่ๆชอบรายการไหนรีบทักทายน้องนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยพี่ปิดไม่ทันนะน้องต้องขออภัยนะพี่เนาะต้องให้โอกาสพี่ๆที่เขาปิดคนแรกก่อนนะครับพี่ยังไงแล้วเนี่ยพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆจริงๆครับพี่วันนี้ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ